ครับ ก็สวัสดีที่เคารพทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมกับบ่าวภูไทบ้านแวง ได้ขึ้นมาจังหันยามเช้าอยู่ที่วัดบรรพตคีรีนะครับ วัดภูจ้อก้อนี่นะครับ ครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 18 19 นะครับ เรามีการงานนะครับ งานค้ำคูณภูไทไหว้เจดีย์หลวงปู่หล้า เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ บัดนี้ผมขึ้นมายามเช้านะครับ แต่จะหาเลาะเบิ่งตามพื้นที่ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นตาเบิ่งอยู่หั่นเลยเนาะ บัดนี้เลาะเบิ่งว่าพี่น้องเลิกลาเดียวแล้วก็ยังเหลือแต่ญาติโยมนะครับ ส่วนน้อยนะครับ อยู่วัดนี้ ขึ้นมาจังหันยามเช้าก็มีหลายนะครับ มีหลาย ยังเหลือน้อยเดียวนะครับ เลาะเบิ่งพื้นที่ก่อน บางเทื่อเป็นมองเป็นตาเบิ่งหรือ <laughs> เลิก ก่อนลงไปบ้านไปเฮือน ก็เลาะเบิ่งซะก่อน <laughs> หรือแลเบิ่งซะก่อนในพื้นที่นี้ว่ามันขาดตกบกพร่องแนวใด ก็ช่วงนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ